เนื้อหาในคลิปนี้ สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นานมาแล้ว ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปีที่ผ่านมา ได้เกิดเรื่องราวลึกลับที่น่าสะพรึงกลัว ได้เกิดขึ้นกับชาวบ้าน ที่อยู่ในระแวกป่าดงพญาไฟ ในเขตอำเภอหนึ่ง ของจังหวัดสระบุรี ในสมัยก่อน ได้มีกลุ่มชาวบ้าน ร่ำลือกันว่า มีพรานป่าในหมู่บ้าน ป่าดอนคนหนึ่ง ได้เข้าไปในป่า เพื่อล่าสัตว์ตามลำพังคนหนึ่ง ได้หายตัวไปในป่า อย่างลึกลับ หายไปหลายวัน ไม่กลับมาบ้าน ทำให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง และเหล่าชาวบ้าน ต่างก็ได้เกณฑ์คนในหมู่บ้าน ออกติดตามค้นหา และในที่สุด ชาวบ้านก็ได้พบร่าง ที่ไร้วิญญาณของเขา นอนคว่ำหน้า อยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง สัมภาระและปืนแก๊ป อาวุธประจำตัวของเขา ก็วางอยู่ข้างกาย สภาพร่างของนายพราน คนนั้นซีดขาว แต่ที่ตรงลำคอด้านข้าง กับมีรอยแผล และมีเลือดติดอยู่ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ ไม่มีเลือดไหล อยู่ที่ใดเลย นอกจากเลือดที่ติดอยู่ที่ลำคอ เล็กน้อยเพียงเท่านั้น ข้าว่ามันต้องถูกดูดเลือด อย่างแน่นอนเลย ชาวบ้านและญาติพี่น้อง ทุกคนที่ไปพบเจอ ต่างก็พากันพูด ไปต่างๆนานา แต่ทุกๆคนที่ไปด้วยกัน ต่างก็เห็นด้วย เป็นเสียงเดียวกัน ด้วยเพราะสภาพของศพ มันได้บ่งบอกให้เห็นแก่สายตา แล้วตัวอะไร ที่มาดูดเลือดที่คอ ของพรานเป่งล่ะ ชาวบ้านบางคนถามขึ้น ด้วยความสงสัย ข้าว่ามันต้องเป็น ผีป่าผีโป่งแน่เลย ชาวบ้านอีกคน พูดด้วยน้ำเสียง ที่แสดงถึงความหวาดกลัว ชาวบ้านคนอื่นๆ ต่างก็รู้อยู่ในใจ และทุกคนก็แน่ใจว่า สิ่งที่ทำให้พรานเป่ง ได้เสียชีวิตลงในครั้งนี้ มันต้องเกิดจากเจ้าผีป่าผีโป่ง อย่างแน่นอน เพราะเมื่อเดือนที่ผ่านมา ได้มีพรานในหมู่บ้านสองคน คือพรานดำกับพรานแสนที่มานั่งห้างในป่า อยู่ในบริเวณใกล้ๆกันนี้ เคยเล่าไว้ว่า ตนได้เห็นผีโป่งตัวหนึ่ง ได้ปรากฏตัวขึ้น มันเดินวนเวียน อยู่ที่ใต้ห้าง แต่พรานทั้งสองคน นั้นรู้ตัวก่อน เขาจึงใช้ปืน ที่ลงอาคม ยิงขับไล่มันออกไป พวกชาวบ้านที่อยู่ในละแวก แถวป่าดงพญาไฟ ต่างก็มีความเชื่อ เหมือนเหมือนกันว่า เจ้าผีโป่งบางตัว ที่มันดุร้าย มันชอบดูดเลือดคนและสัตว์ เพื่อกินเป็นอาหาร ถ้าหากใครถูกผีโป่ง ดูดเลือดจนหมดตัว ต้องนอนตายตัวซีดขาว เหมือนกันกับพรานเป่งคนนี้ แต่ถ้าหากว่าในขณะที่ถูกผีโป่งดูดเลือด คนที่ถูกดูดได้รู้สึกตัว และต่อสู้ดิ้นรน จนหลุดออกจากเจ้าผีโป่งมาได้ แต่ถึงแม้ว่าจะรอดตาย จากผีโป่งมาได้ แต่ทว่าคนคนนั้นก็จะต้องกลับกลาย เป็นผีโป่งไปด้วย ในช่วงกลางวันก็จะเป็นคนปกติทั่วไป แต่ตกกลางคืน คนคนนั้นก็จะกลายเป็นผีโป่ง เข้าป่าดงไปหากิน ตามนิสัยของผีโป่ง ที่ลึกลับของมัน คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน ยังเล่าต่อต่อกันมาอีกว่า ผีโป่งบางชนิดนั้น มันปีนต้นไม้เก่ง มันชอบจะขึ้นไปนั่ง อยู่บนต้นไม้สูง และดวงตาสีแดงวาวของพวกมัน จะมีพลังอำนาจที่สามารถจะสะกดให้ผู้คนหรือสัตว์ต่างๆ ที่หลงเดิน เข้าไปอยู่ใต้ต้นไม้ ที่มันซ่อนตัวอยู่ จะต้องตกอยู่ในอำนาจ อาถรรพ์ของมัน คนหรือสัตว์ที่ถูกอาถรรพ์ของมันสะกดก็จะเกิดอาการอ่อนเพลีย เรี่ยวแรงไม่มี และวูบหลับไป เมื่อเหยื่อหลับแล้ว เจ้าผีโป่งที่อยู่บนต้นไม้ มันก็จะไต่ลงมา จากบนต้นไม้ แล้วก็ดูดเลือด ตรงที่ลำคอ ดูดกินเลือด จนหมดตัว ทำให้คนที่ตกเป็นเหยื่อของมัน ต้องนอนตายตัวขาวซีด โดยที่ไม่รู้ตัว ที่หมู่บ้านป่าดอน ที่อยู่ในเขตบริเวณ ของป่าดงพญาไฟแห่งนี้ ก็มีเด็กหนุ่ม อายุย่างเข้า ยี่สิบเอ็ด ปีสองคน คนหนึ่งชื่อว่าเจ้าแดง และอีกคนชื่อว่าเจ้าจ่อย ทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักกัน ตัวเจ้าแดงนั้นมีแฟนแล้ว แต่แฟนอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ที่อยู่ไกลพอสมควร ในช่วงตอนกลางวัน เมื่อช่วยพ่อแม่ทำงานเสร็จแล้ว พอตกตอนเย็นใกล้ค่ำ เจ้าแดงก็จะไปหาแฟนที่บ้าน หรือในสมัยนั้น เขาเรียกกันว่า ไปคุยสาว ไปกันช่วงค่ำๆเพื่อคุยกับหญิงสาว ที่ตัวเองหมายปอง อยู่ที่บ้านของหญิงสาว อยู่คุยจนดึกดื่น อยู่พอสมควร เมื่อคิดว่าดึกพอสมควรแล้ว ถึงจะกลับมาบ้านของตนเอง ทำให้พ่อแม่ของเจ้าแดง เกิดความเป็นห่วง ที่เห็นลูกชายของตน ออกไปจีบสาว ที่ต่างหมู่บ้าน ที่ต้องกลับบ้านดึกๆ และต้องเดินผ่านป่า ที่มีต้นไม้ที่รกทึบ ตลอดเส้นทาง จึงชอบเตือนอยู่เป็นประจำว่า อย่ากลับบ้านดึกมากนะลูก ทางมันเปลี่ยวเป็นป่า มันอันตราย ยิ่งช่วงนี้ เขาลือกันว่า มีผีโป่งออกมาดูดเลือด คนอยู่นะ ส่วนเจ้าแดงนั้น ก็รู้แก่ใจดี แต่ก็ทนที่จะคิดถึง แฟนสาวไม่ไหว จึงไปขอร้องเจ้าจ่อย ที่เป็นเพื่อนสนิท ส่วนเจ้าจ่อย เป็นคนรักเพื่อนพ้อง เป็นเพื่อนกับเจ้าแดง มาตั้งแต่เด็กแล้ว สนิทสนมเหมือนพี่น้อง เฮ้ยจ่อย เองไปเป็นเพื่อนข้าหน่อยนะ ข้ากลัวผีโป่ง มันจะมาดักคอยดูดเลือดเอา อ้าว ถ้าเองกลัว แล้วเองจะไปทำไมวะ เจ้าจ่อยพูดขึ้น แหม ก็ข้าทนคิดถึง แฟนสาวของข้าไม่ได้นะสิ มันไม่ได้เห็นหน้าแค่วันเดียว ข้าก็เหมือนจะขาดใจตายเลยวะ เองยังไม่เคยมีแฟน เองไม่รู้หรอกว่ามันทรมานแค่ไหน เจ้าจ่อยเอ๋ย เจ้าแดงพูดบอกเพื่อน เมื่อเจ้าจ่อยได้ฟังเพื่อนพูดบอก จึงรู้สึกเห็นใจ จึงตกลงยอมเดิน ไปเป็นเพื่อน ในทุกๆค่ำคืน ด้วยความเป็นเพื่อนสนิทของตน ครั้นเมื่อไปถึงบ้านของหญิงสาว เจ้าแดงก็จะขึ้น ไปพูดคุยกับแฟนสาว ของตัวเอง ซึ่งพ่อและแม่ของหญิงสาว นั้นก็อยู่บนบ้านด้วย มีตะเกียงน้ำมันอันเล็กๆ คอยให้แสงสว่าง แล้วก็พูดคุยกับหญิงสาว อย่างมีความสุข ส่วนเจ้าจ่อยนั้น เมื่อมาส่งเพื่อนแล้ว ก็มานั่งนอนรอ อยู่ที่แคร่ไม้ไผ่ ที่ใต้ต้นมะม่วง อยู่ที่หน้าบ้าน ไม่ขึ้นไปอยู่บนบ้าน เป็นก้างขวางคอ ของเจ้าแดง กระทั่งจนถึงเวลา ประมาณ สามถึงสี่ ทุ่ม ที่เจ้าแดงได้ลงมาจากบ้าน ของแฟนสาว ก็พากันเดินฝ่าความมืด ตามเส้นทางที่เป็นป่า กลับเข้าสู่หมู่บ้านของตนเอง ทำอยู่เช่นนี้ แทบจะทุกคืน เจ้าจ่อย ข้าละเกรงใจ เองจริงๆเลย ที่ต้องมาลำบาก มาคอยเป็นเพื่อนข้า อยู่แบบนี้ เจ้าแดงพูดขึ้น ไม่ต้องกังวลเพื่อน เรื่องแค่นี้มันเล็กน้อย เองไม่ต้องเกรงใจ เองอย่าคิดมากเลยเพื่อน เจ้าจ่อยพูดบอก แล้วส่งยิ้มให้ ส่วนเจ้าแดง ที่ได้เห็นรอยยิ้มของเพื่อน แสนจะซาบซึ้งใจ ข้าจะไม่ลืม ความดีของเองเลย เจ้าแดงพูดขึ้น ไม่เป็นไรหรอกเพื่อน เจ้าจ่อยพูดตอบ หลังจากนั้นหลายวันต่อมา แฟนของเจ้าแดง พูดกับเจ้าแดงว่า นี่พี่แดง เพื่อนของพี่น่ะ ทำไมไม่ให้เขา เข้ามาคอยอยู่ในบ้านล่ะ มาคุยเป็นเพื่อน กับพ่อแม่ของน้องก็ได้ อย่าปล่อยให้อยู่คนเดียว ในความมืดแบบนั้นเลย ยิ่งช่วงนี้มีข่าวไม่ดี มีคนในหมู่บ้านถัดไป ถูกผีโป่งดูดเลือด ตายไปอีกคนแล้วนะ เมื่อเจ้าแดงได้ฟัง ก็เป็นห่วงเพื่อนของตน จึงชวนแฟนสาว เดินลงจากบ้าน ไปหาเจ้าจ่อยโดยทันที เมื่อไปถึง ก็ได้เห็นเพื่อนของตน นอนหลับอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ ใต้ต้นมะม่วง เจ้าจ่อยตื่นตื่น ไปนอนบนบ้าน เถอะเพื่อน เจ้าแดง ปลุกเจ้าจ่อยให้ตื่น เจ้าจ่อยก็รู้สึกตัวตื่น จึงถามขึ้นว่า อ้าว จะกลับแล้วหรอ ทำไมกลับเร็วจังล่ะวันนี้ ยังไม่กลับหรอก แต่ข้าเป็นห่วงเองน่ะ อยู่คนเดียวมืดๆแบบนี้ มันอันตราย แต่ว่าเจ้าจ่อยสายหน้า พูดขึ้นว่า ไม่ต้องเป็นห่วง ข้าจะรออยู่ตรงนี้ ตรงนี้อากาศมันดี ฉันอยู่ได้ เจ้าแดงและแฟนสาว ต่างก็จนใจ จึงปล่อยให้เจ้าจ่อย นั่งนอนรอ อยู่ตรงนั้นตามลำพัง เมื่อเวลาได้ผ่านไปอีกหลายวัน แม่ของหญิงสาว แฟนของเจ้าแดง ก็พูดกับเจ้าแดงขึ้นว่า แม่ว่าเจ้าจ่อย เพื่อนของเจ้าน่ะ ท่าทางมันดูแปลกๆนะ ให้ขึ้นมาบนบ้าน ก็ไม่ยอมขึ้น กลับชอบไปนั่ง อยู่กับความมืด ทำตัวเหมือนผีป่าผีโป่ง มันไม่มีอะไรหรอกแม่ เจ้าจ่อยเพื่อนของฉันน่ะ มันเป็นคนชอบเกรงใจน่ะ ฉันกับมันรู้ใจกันดี คบกันมาตั้งแต่เป็นเด็กแล้ว เจ้าแดงพูดบอก แม่ของแฟนให้เข้าใจ ถึงนิสัยของเจ้าจ่อย เพื่อนของตน แต่เมื่อเวลาผ่านไป อีกไม่กี่วัน แม่ของแฟนสาว ก็ได้พูดเตือน ขึ้นอีกครั้งว่า เจ้าแดงเอ้ย เจ้าต้องระวังตัวให้ดีนะ ตอนที่เดินกลับบ้านน่ะ ระวังพวกผีโป่งผีป่า พวกมันดุร้าย แฟนสาวของเจ้าแดง พูดเสริมขึ้นอีกว่า นี่พี่แดง พ่อกับแม่ของน้องน่ะ สงสัยว่าพี่จ่อยเพื่อนของพี่ เขาจะเป็นผีโป่ง เพราะว่าพฤติกรรมน่าสงสัย ชอบนั่งอยู่คนเดียว ในความมืด ชวนให้ขึ้นบ้าน ก็ไม่ยอมขึ้น เมื่อเจ้าแดง พอได้ฟังครั้งแรกก็ตกใจ แต่เมื่อแฟนสาวและแม่ของแฟน พูดเตือนบ่อยๆ ทำให้เจ้าแดง ใจก็ชักจะเขว ด้วยเพราะสงสัย ในพฤติกรรมของเจ้าจ่อยด้วยเช่นกัน ท่าทางของเจ้าจ่อยในช่วงนี้ มันดูคล้ายจะเงียบไป แบบผิดปกติ พูดจาน้อยไม่ค่อยคุย เหมือนแต่ก่อน ตอนเดินมาด้วยกัน ทั้งตอนเดินมา และตอนเดินกลับ เจ้าจ่อย ก็ไม่พูดอะไรเลย ลักษณะของมัน เปลี่ยนไปมาก จนน่าแปลกใจ ถ้าหากเจ้าจ่อย มันเป็นผีโป่งจริงๆแล้วก็ อันตรายมากนะ ถึงตายเลยเชียวนะ แม่ของแฟนสาวพูดขึ้น ด้วยความห่วงใย กับเจ้าแดง ว่าที่ลูกเขยของตน คงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกแม่ เจ้าจ่อย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแน่ แม่อย่าห่วงเลย เจ้าแดงพูดตอบ แม่ของแฟนสาว อย่างเกรงใจ ถ้าอย่างนั้น เองก็ลองพิสูจน์ดูสิ ว่าเพื่อนของเองจะเป็นคน หรือว่าเป็นผีโป่ง แม่ของแฟนสาวพูดขึ้น พิสูจน์ยังไงล่ะแม่ เจ้าแดงเอ่ยถาม ด้วยความสงสัย ก็ตอนที่เดินทางกลับบ้านด้วยกัน ให้เองเดินนำหน้า แล้วทิ้งระยะห่างพอประมาณ แล้วให้เองหาโอกาส ก้มมองรอดผ่านหว่างขา ของเองดู หากว่าเจ้าจ่อย มันเป็นผีโป่งจริงๆ เองก็จะเห็นร่าง ที่แท้จริง ของมันทันที แต่ถ้าหากไม่ใช่ ก็จะเห็นเป็นคนตามปกติ ก็แสดงว่าไม่มีอะไร เมื่อพูดบอกแนะนำแล้ว แม่ของแฟน หยิบไข่ให้สามฟอง พูดบอกว่าในคืนนี้ ให้ลองดูนะ ไข่สามฟองนี้ เป็นไข่ลงอาคม ถ้าหากเจ้าจ่อย เพื่อนของเอง มันเป็นผีโป่งจริงๆ ให้เจ้าจงรีบนำไข่ลงอาคม ปาใส่มัน มันจะทำอันตราย อะไรเองไม่ได้ แล้วมันจะกลับกลายเป็นผีโป่ง หนีเข้าป่าไป ส่วนเจ้าแดง เมื่อได้ฟังเช่นนั้น ใจก็เต้นระทึก คิดภาวนาอยู่ในใจว่า ขออย่าให้มันต้องเป็นอย่างนั้นเลย แต่ถ้าหากเจ้าจ่อยเป็นผีโป่งจริง ก็จะลองทำตาม ที่แม่ของแฟนบอกดู ว่ามันจริงหรือไม่จะได้รู้กัน ในคืนนั้นเป็นคืนแรมสามค่ำ แสงของดวงจันทร์ยังคงส่องสว่างจ้า ในขณะที่เจ้าแดง และเจ้าจ่อยกำลังเดินไปด้วยกัน อยู่ระหว่างทางนั้น ณ ชายป่าที่เต็มไปด้วยหมู่ต้นไม้ เจ้าแดง เอ่ยพูดถามเจ้าจ่อย เพื่อนรักของตนขึ้นว่า นี่เจ้าจ่อย เอ็งรักข้าไหมวะเพื่อน แต่ก็เงียบ เจ้าจ่อยไม่ได้ตอบอะไร ยังเดินตามมา ทำคล้ายว่าไม่ได้ยิน เมื่อเจ้าแดง เห็นว่าเพื่อนเงียบไม่ตอบ จึงถามย้ำไปอีกว่า นี่เจ้าจ่อย เอ็งรักข้าไหมวะเพื่อน แต่ในครั้งนี้ เจ้าจ่อยมันพูดตอบ แต่เสียงที่ตอบนั้น กลับเป็นเสียงที่แหบ และเยือกเย็น เหมือนคนเจ็บป่วย ไม่สบายขึ้นว่า เอ็งทำไมถามอย่างนั้นล่ะเจ้าแดง หากข้าไม่รักไม่ห่วงเอ็ง ข้าจะมาคอยเป็นเพื่อนเอ็งเหรอวะ ข้ารักเอ็ง ข้าเป็นห่วงเอ็ง ถึงมาเป็นเพื่อนเอ็งทุกคืนนี่ไง เมื่อเจ้าแดง ได้ยินดังนั้น ก็ซาบซึ้งใจ คิดอยู่ในใจว่าเจ้าจ่อย มันคงไม่ใช่ผีโป่ง อย่างที่แม่แฟนสงสัย จึงก้าวเดินต่อไป ในความมืด ใต้แสงเงาจันทร์ แต่ว่าเสียงของแม่แฟน มันยังคงดังแว่ว กระตุ้นอยู่ในใจ ลองดูนะ ระวังตัวด้วย ทดลองดู ทันใดนั้นเจ้าแดง ก็ตัดสินใจ ลองทำตาม ที่แม่แฟนเคยบอกไว้ จึงรีบก้าวเท้าเดินเร็ว ห่างออกไปทันที เมื่อห่างพอประมาณแล้ว จึงหยุดเดิน แล้วก้มลงมอง รอดผ่านหว่างขา ของตนเอง มองไปที่ร่างของเจ้าจ่อย เพื่อนรักที่ตามมาทีหลัง เมื่อได้เห็นร่างเพื่อนรัก เจ้าแดง ก็ต้องร้องอุทานขึ้นมา โอ้ นั่นมันอะไรกัน เจ้าแดงสะดุ้งตัวเฮือก ด้วยความตกใจ และหวาดกลัว อย่างสุดขีด จนทำให้หัวทิ่มลงไปกับพื้นดิน ภาพที่เจ้าแดงนั้นได้เห็น มันเป็นภาพที่น่ากลัวที่สุด เท่าที่เคยเห็นมาในชีวิต มันมีร่างตัวสีดำ ดวงตาสีแดงวาว ผมยาวรกรุงรัง มันยืนซ้อนอยู่กับร่าง ของเจ้าจ่อย มันทำให้เจ้าแดง ต้องเกิดอาการผวา รีบลุกขึ้น ยืนตัวสั่นเทา พลางพูดขึ้นว่า โธ่ เจ้าจ่อย เอ็ง เจ้าแดงพูดเสียงสั่นๆ พร้อมกับถอยหลังพรวดพราด ด้วยความหวาดกลัว เจ้าแดงเองเป็นอะไร เจ้าจ่อย เอ่ยถามขึ้น ด้วยความแปลกใจ เจ้าจ่อย เอ็ง เอ็งเป็นผีโป่ง เป็นไปได้ยังไงเนี่ย โธ่ เจ้าจ่อย เจ้าแดงร้องขึ้น ด้วยความเสียใจ ในขณะเดียวกันนั้น ก็เกิดความกลัวขึ้นมา อย่างสุดขีดเช่นกัน ส่วนเจ้าจ่อย ก็ก้าวเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ทำให้เจ้าแดงตกใจ จึงรีบกระโจนถอย แล้วพูดว่า อย่าเจ้าจ่อย เอ็งอย่าทำอะไรข้า ข้ากลัว เจ้าแดง ข้าไม่ทำอะไรเอ็งหรอก เอ็งเป็นเพื่อนของข้า เอ็งอย่ากลัวข้าเลย เจ้าจ่อยผีโป่งพูดขึ้น น้ำเสียงของมันดูเศร้าสร้อย และน่ากลัว ไปพร้อมๆกัน และทันใดนั้นเจ้าแดง ก็นึกถึงคำของแม่แฟนสาว ว่าถ้าหากเจ้าจ่อย มันเป็นผีโป่งจริง ให้นำเอาไข่ลงอาคม ขว้างใส่ทันที ถ้าหากไม่ทำอย่างนั้น เจ้าผีโป่ง มันจะเข้ามาทำร้ายเอา เจ้าแดงนั้นกลัวมาก ทำให้ลืมสติลืมตัว และลืมนึกถึงความเป็นเพื่อน ที่มีกับเจ้าจ่อย ที่คบหากันมานาน ตั้งแต่มันยังเล็ก มันล้วงไข่ลงอาคม ออกมาจากย่าม แล้วขว้างใส่ร่างของเจ้าจ่อยทันที และทันทีที่ไข่ลงอาคม ถูกร่างของเจ้าจ่อย ร่างของเจ้าจ่อย ก็ล้มหงายหลัง ลงกับพื้น ดิ้นทุรนทุราย ร้องโหยหวน คล้ายเจ็บปวด อย่างแสนสาหัส นอนกลิ้งคลุกฝุ่น อยู่ท่ามกลางป่า ที่มีแสงจันทร์ส่อง เจ้าแดง ได้เห็นอาการของเจ้าจ่อย ก็ทำให้มัน ยิ่งตื่นตกใจ ไม่ได้คิดถึงความเป็นเพื่อน หรืออะไรทั้งสิ้น ใจยังพะวง อยู่กับความกลัว มันจึงขว้างไข่ลงอาคม อีกสองใบที่เหลือ เข้าใส่ร่างของเจ้าจ่อย ทำให้ผีโป่งเจ้าจ่อย สะดุ้งเฮือก กระตุกตัวสั่น บิดตัวไปมา ดูเหมือนจะขาดใจ แต่ทว่ามันยังไม่ตาย มันโบกมือปัดป้อง ร้องเรียกชื่อเจ้าแดง อยู่หลายครั้ง เจ้าแดง เจ้าแดง อย่าทำข้า ข้าเป็นเพื่อนเอ็งนะ ข้าไม่เคยคิดทำร้ายเอ็งเลย ข้ารักเอ็งเสมอมา เมื่อเจ้าแดงได้ยิน ทำให้มันต้องยืนนิ่งตัวสั่น ทั้งสงสารทั้งกลัว ผสมปนเปกัน เจ้าจ่อย เอ็งเป็นผีโป่ง ตั้งแต่เมื่อไรกัน โธ่ เจ้าจ่อยเพื่อนข้า เจ้าแดงเอ่ยถาม ด้วยความสะเทือนใจ และเสียใจ ที่เพื่อนต้องมาเป็นแบบนี้ แล้วร้องให้น้ำตาไหล ข้าเป็นผีโป่งมาหลายวันแล้ว เจ้าแดงเอ๋ย ตอนข้านอนหลับ รอเองอยู่ ที่ใต้ต้นมะม่วง เจ้าผีโป่ง มันแอบเข้ามาดูดเลือดข้า เมื่อข้ารู้สึกตัว จึงต่อสู้และดิ้นรน จนหลุดออกมาได้ แล้วมันก็หนีไป แต่ข้าก็ต้องติดเชื้อ ผีโป่งจากมัน จนกลายมาเป็นผีโป่ง อยู่แบบนี้ ตั้งแต่วันนั้น เจ้าแดงเอ๋ย ถึงแม้ว่าข้าจะเป็นผีโป่ง แต่ว่าข้าก็ไม่เคยคิดที่จะทำร้ายเองเลยนะ ที่ข้ามาเป็นเพื่อนเองทุกวัน เพราะว่าข้าเป็นห่วงเอง เองอย่ากลัว อย่าเกลียดข้าเลย เจ้าแดงเพื่อนรักของข้า เมื่อเจ้าแดงได้ยินดังนั้น ก็ต้องสะอื้น ร้องไห้ขึ้น มือทั้งสองข้าง ยกปาดน้ำตา ที่ไหลอาบแก้ม อย่างรู้สึกผิดและเสียใจ อย่างสุดซึ้ง พลางพูดคร่ำครวญขึ้นว่า เจ้าจ่อย ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ ข้าไม่น่าทำร้ายเองเลย แต่ทว่ามันกลับสายเกินไป ที่จะแก้ไขอะไรได้ เมื่อทันใดนั้น ผีโป่งเจ้าจ่อย มันลุกขึ้นยืน เซไปเซมา คล้ายคนบาดเจ็บ แสนสาหัส แล้วมันก็พูดขึ้นว่า เจ้าแดง ข้าไม่โกรธเองหรอก เจ้าเพื่อนเอ๋ย ข้าเข้าใจเอง ผีโป่งเจ้าจ่อย มันพูดเพียงเท่านั้น แล้วมันก็วิ่ง หายไปในป่า เหลือแค่เพียง เสียงร้องไห้โหยหวน อย่างเศร้าโศก และน่าเวทนาของมัน เมื่อเจ้าแดง นั้นได้สติ จึงวิ่งเข้าหมู่บ้าน แล้วเล่าเรื่องราว เหตุการณ์ร้าย ให้พ่อแม่ ญาติพี่น้อง และชาวบ้าน ให้ได้รับรู้ว่าผีโป่งในดงป่า มันกัดเจ้าจ่อย และเจ้าจ่อย มันก็วิ่งหนีหาย เข้าไปในป่า ตามหาไม่เจอ แต่ไม่ได้บอกหมดทุกเรื่อง เมื่อพอรุ่งเช้า พ่อแม่ของเจ้าจ่อย และชาวบ้านอีกหลายคน ก็ช่วยกันออกค้นหา ก็ได้เจอเจ้าจ่อย นอนคว่ำหน้า อยู่ในป่า อย่างน่าเวทนา แต่ทว่าเจ้าจ่อย มันตายแล้ว ร่างศพของมัน ผอมขาวซูบซีด ตรงที่ลำคอ มีรอยแผลถูกกัด อย่างชัดเจน ในงานศพของเจ้าจ่อย ต่างก็เต็มไปด้วยความเศร้าโศก เรื่องราวความอาถรรพ์ลี้ลับของดงพญาไฟ รวมถึงเรื่องราวอันน่าสะเทือนใจ ของเจ้าจ่อย กับเจ้าแดง เพื่อนรักทั้งสองคน ก็ยังคงอยู่ และกลายมาเป็นตำนาน เรื่องราวความลี้ลับของป่าดงพญาไฟ มาจนกระทั่งทุกวันนี้ ตำนานความลี้ลับของผีโป่ง แห่งดงพญาไฟ หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัย ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หรือท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถพิมพ์เข้ามาติเตือน หรือทักทายกันได้นะครับ หากชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์กดหนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ